รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation TV นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
ผมแก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ไอ@ไอจิรภาค่ะ
วันนี้เรามีน้องใหม่ในรายการเข้ามาด้วยนะครับ
ใช่ครับ ให้น้องเขาแนะนำตัวนิดนึงครับน้องไอซ์ครับ
ค่ะ ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งนะคะ ชื่อไอซ์จิรภาสุริสุขค่ะ จะขอรับหน้าที่อัปเดตข่าวสารไอทีเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ค่ะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆทั้งสองด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเจอน้องไอซ์กันทุกคืนวันเสาร์แบบนี้เลยนะครับในรายการ
ครับ อ่ะฮะ
DigiLife ครับก็ถือว่ามาร่วมทีมกันเป็นทีมที่แข็งแรงมากขึ้น
ครับ
นะครับตลอดครึ่งชั่วโมงของรายการนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านทาง Twitter ได้ด้วยนะครับส่งมาพูดคุยกันที่ @digilifetv ครับ
กดไลค์ติดตามข่าวบน Facebook ด้วยครับ facebook.com/digilifetv ครับ
ช่วงแรกของรายการนะครับไปดูว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับโลกเทคโนโลยีในช่วง DigiLife Update ครับ อัปเดตแรกวันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีความล้ำสมัยในห้องพักโรงแรม
ฮะ
เราจะไปพักโรงแรมบางที่เนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะเห็นแล้วว่าคีย์การ์ดของเราเนี่ยเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือแทนได้
ค่ะ
เท่
อืม
เห็นไหมมันมีแบบบางที่นะบางโรงแรมที่เป็นเครือใหญ่ๆครับเราจะใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยแทนคีย์การ์ดในการปลดล็อกได้ด้วย
ค่ะ ก็คือสะดวกมากขึ้น
สะดวกมากขึ้นนะครับแต่ก็ตามมาด้วยปัญหาเพราะว่าพอมันดิจิตอลพอมันล้ำยุคเนี่ยก็จะต้องมีคนพยายามที่จะแฮ็กข้อมูลพยายามที่จะก่อความวุ่นวายนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจริงครับกับโรงแรมหรูในออสเตรียนะครับชื่อโรงแรมโรแมนติกซีโฮเทลเจเกอร์เวิร์ดตัวนี้นะครับเขาบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยมีห้องพัก180
ค่ะ
ห้อง แล้วก็ถูก ransomware เนี่ยต้องอธิบายนิดนึงว่ามันจะคล้ายๆกับการเรียกค่าไถ่ บนโลกอินเทอร์เน็ต
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาถูกโจรเรียกค่าไถ่เนี่ยครับล็อกระบบห้องพักหมดเลยคือห้องพักทุกห้องเนี่ยล็อกประตูแบบเปิดไม่ได้
คือแฮกเข้าไปแล้วบอกว่า ถ้าเกิดใครอยู่ในห้องก็ซวยไปอ่ะออกไม่ได้
ใช่ออกจากห้องไม่ได้คนที่อยู่นอกห้องก็เข้าห้องไม่ได้แม้ว่าจะมีกุญแจก็ตามนะครับเพื่อเรียกค่าไถ่กับทางเจ้าของโรงแรม
ค่ะ อืม
ให้จ่ายเงิน
ค่ะ
ถ้าเกิดจ่ายเงินแล้วเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกระบบนี้ให้นะครับโรงแรมเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าแขกตั้ง180 ห้องนะครับสุดท้ายต้องยอมจ่ายเงินนะครับเป็นจ่ายค่าไถ่เป็นบิตคอยน์
ฮะ ครับ
นะครับมูลค่าสูงถึง 1,500 ยูโรหรือประมาณ 60,000 บาทเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี้ไปก่อนนะครับพอจ่ายปุ๊บเนี่ยโจรเรียกค่าไถ่ได้เงินก็ปลดล็อกให้นะครับแต่ก็เป็นการปลดล็อกแบบเฉพาะหน้าชั่วคราวเพราะว่าโจรเนี่ยเขาเข้าไปสู่ระบบหลังบ้านได้แล้วนะครับจะล็อกอีกเมื่อไหร่ก็ได้
ฮะ ปลดล็อก ครับ อ้าว
เพราะฉะนั้นโรงแรมนี้ก็เลยต้องลงทุน รื้อระบบรักษาความปลอดภัยใหม่ทั้งหมดตัว digital door lock เนี่ยจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งโรงแรมก็เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์แหละว่าความไฮเทคที่ตามมา
อืม
คุณก็จะตามมาด้วยกับคนที่พยายามที่จะไปรื้อระบบไปแฮ็กระบบมันเพื่อหาประโยชน์จากตรงนี้
คือจริงๆมันต้องบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงอันหนึ่งคือพอไปดิจิตอลเนี่ยทุกอย่างก็เก็บข้อมูลเป็นดิจิตอลเนี่ย
อ่า
ฮะ
แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าถึงได้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าไปแฮ็กมันได้
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จริงๆเรื่องนี้มีการพูดคุยกันเยอะมากพอสมควรนะครับว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเข้าสู่ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลข้อมูลก็เก็บไฟล์เอกสารออฟฟิศก็เก็บไว้ดิจิตอลหมดเลย
ใช่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนรู้ password มันเจาะเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้หมดเลย
ก็เป็นข้อดีข้อเสียที่ต้องตามกันมานะครับผมนี่คืออัปเดตแรกครับ
ค่ะต่อมาที่อัปเดตที่2นะคะถ้าเวลาที่เล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถเนี่ยใครๆก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายแล้วก็ผิดกฎจราจรถ้ายิ่งที่ไทยเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณตำรวจจะสามารถจับคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถได้ก็ต้องเป็นความผิดซึ่งหน้าก็คือเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วขับรถอยู่โอเคตำรวจก็คือถึงจะจับได้
ก็โบกมาเลยบางคนก็จริงๆผมเคยเห็นว่าเขาจะมีคนที่แบบมาส่องก่อนแยกหนึ่ง
ค่ะ
พอผ่านแยกนั้นไปปุ๊บไอ้คนที่ส่องไว้ก็จะวอบอกว่าคันนี้ทะเบียนนี้เนี่ยก็จะเข้ามาจับอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามีตำรวจพกกล้อง DSLR อะไรถ่าย
ก็จะเห็นภาพชัดเจนมีหลักฐานเนาะ
อัน แต่อันนั้นก็อาจจะลำบากไปนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะเขาได้พัฒนาตัวกล้องที่ตรวจจับคนเนี่ยฝ่าฝืนกฎจราจรบนท้องถนนเนี่ยให้มีความละเอียดมากขึ้นเพราะว่าที่ของไทยเนี่ยคือไม่สามารถตรวจจับภาพคนที่อยู่ในห้องโดยสารนั้นได้ชัดเจนก็คือได้แค่ฝ่าฝืนกฎจราจรแซงซ้ายแซงขวาอะไรแบบนี้คือสามารถจับภาพเป็นหลักฐานแล้วออกใบสั่งได้แต่อันนี้คือสามารถเห็นภาพคนที่อยู่ในห้องโดยสารนั้นแล้วก็เห็นว่าคนนั้นเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่าหรือกำลังแชทโซเชียลต่างๆอยู่หรือเปล่ากล้องก็จะจับภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อออกใบสั่งนั้นได้ทันทีเลยค่ะ
ฮะ เหมือนกับในกล้องก็จะเห็นว่าขับรถอยู่แล้วก็อีกมือนึงอาจจะแบบกำลังแชทอยู่อย่างนี้แบบ
ใช่
ชัดๆเลยก็โดนปรับกันไป
ก็คือตำรวจไม่ต้องมารอเรียกมารอดักจับอะไรแบบนี้เลย
ใช่ คือต้องบอกนิดนึงนะครับว่าการเล่นมือถือระหว่างขับรถเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่มีกฎหมายนี้ฮะคือทั่วโลกเขาก็มีกฎหมายนี้นะครับ
ค่ะ ใช
ฮะ
คือไม่ใช่แบบว่าไปเช่ารถขับที่ต่างประเทศแล้วแบบว่าเอ้ยเขาคงไม่มีกฎโดนเหมือนกัน
่
จริงๆเข้มงวดกว่าบ้านเราเยอะ
นะฮะ อันคือเขา
ใช่
ฮะ
อาจจะโดนหนักกว่าเราด้วยเข้าไปนะครับ
ใช่ถ้าเกิดว่ามีการนำเทคโนโลยีมาใช้ที่บ้านเราเนี่ยก็คงจะดีไม่ใช่น้อยเลย
เรียกว่าผมว่าถ้า โดนจับกันโอ้
โดนกันสนั่นนะ โดนกันสนั่นนะฮะ
วันหนึ่งไม่รู้จะโดนกันกี่หมื่นคัน
แต่มันก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็วินัยจราจรบนท้องถนนให้กับผู้ขับขี่ด้วยอีกทางนะคะ
แล้วจริงๆต้องบอกว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างขับรถเนี่ยนะครับเป็นสาเหตุให้รถติดพอสมควรพอรถไปแล้วเนี่ยบางคนยังแบบ
ใช่
ข้างหลังบีบแตรแบบ
เราต้องกดแตรไล่กันอยู่ตลอด
ใช่
แบบเดียว
เวลา
ใช่
นะครับก็วุ่นวายพอสมควรก็
กลายเป็นแบบทำให้ชะลอไปอีก
ใช่นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีการประมวลผลภาพที่แบบว่าฉลาดมากขึ้นนะฮะและนำมาสู่อัปเดตที่3ครับอัปเดตนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าคนชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นน่าจะชื่นชอบมากน้องไอซ์อยากไปญี่ปุ่นไหม
ไปค่ะก็เพิ่งไปมาเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็เวลาไปญี่ปุ่นโหภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยซึ่งไอไม่สามารถแปลได้
คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหามากคือประเทศที่นักท่องเที่ยวอยากไปมาก
ฮะ
แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นเยอะ จริงๆคือประเทศเขาเนี่ยก็มีการให้เรียกว่าอะไรฮะคำแนะนำภาษาอังกฤษประกอบข้างๆให้แล้วแต่บางทีเปิดเข้าไปร้านเมนูอาหาร
ครับ
จะสั่งอะไรอ่ะ
ไม่มี
ใช่
บางทีที่แปลไว้ก็แปลผิดด้วย
คือมันยังไงก็ไม่รู้
ถูก
อ่า
คือบางทีก็แปล Google Translate มาก็ไม่รู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบงงๆใช่ไหมฮะเคสที่ผมเจอมากเลยคือรีโมทแอร์ที่โรงแรม
ฮะ
อ่านไม่ออก
ไม่ได้เลย
คือจนเลยแบบแล้วแอร์มันร้อนไปอ่ะจะเพิ่มคือประเทศเขาหนาวไงแล้วก็มีแอร์ร้อนแล้วแบบว่าไปฮีเตอร์แต่อยากให้มันเย็นแล้วอะแต่กดอันไหนอะไม่รู้ใช่ไหมฮะสมัยก่อนเราก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ของ
ฮะ
Google Translate ที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยนะครับถ่ายรูปภาพมาแล้วเอา Google Translate เนี่ยแตะภาพเพื่อที่บอกว่าอยากให้แปลตรงไหน
อืม
ก็ทำกันได้แล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันที่เรียกว่า World Lens ซึ่งสามารถทำให้การแปลเนี่ยนะครับเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ได้
ฮะ
คือไม่ต้องกดถ่ายรูปครับคือหยิบขึ้นมาส่องแล้วก็ดูได้เลย
อืม
มันจะแปลให้ได้ทันที
ไม่ต้องปาดแล้ว
ไม่ต้องกดถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องปาดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเอานิ้วลูดว่าจะ
ใช่ครับไม่ต้องปาดแล้ว
อ๋อ
เอาข้อความไหนด้วยคือเอากล้องส่องเข้ามาปุ๊บแล้วก็ส่องที่ข้อความภาษาญี่ปุ่นที่จะแปล
ใช่ อ่าฮะ
ทุกอย่างที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอมือถือเราแทนที่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เลย
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสะดวกมากขึ้นทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับฟังก์ชันนี้นะครับสามารถใช้โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
แบบเรียลไทม์ อืม นี่
นี่อันนี้คือเจ๋งมาก
ฮะ
ก็คือดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ล่วงหน้าเลยไปที่ญี่ปุ่นปุ๊บก็เอาเลยครับหยิบมือถือมาไม่ใช่เรื่องยากใบตมอ่านไม่ออกรู้เรื่องเขียนสแกนมาเลยปุ๊บ
น่า
เรียบดาวได้ทันทีนะฮะแต่มีข้อแม้นิดนึงครับเวอร์ชันนี้นะครับยัง support การแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น
เท่านั้นนะ
นะครับยังไม่มีการแปลเป็นภาษาอื่นใดๆนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคนไทยไปเที่ยวก็ต้องแปลจากญี่ปุ่นมาเป็นอังกฤษและอังกฤษก็มาเป็นไทยอีกทีนึงแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกเพราะมันแปลง่าย
ครับ อืม ครับ
นั่นเองนะครับแล้วก็ค่อนข้างสะดวกมากทีเดียวก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักท่องเที่ยวก็น่าจะชื่นชอบฟังก์ชันนี้ของ Google Translate นะและอนาคตก็น่าจะมี
ใช้ได้แล้วด้วยตอนนี้อันนี้คือไม่ใช่แบบเป็นข่าวว่ากำลังจะใช้ได้นี่คือใช้ได้แล้วใคร
ใช่ ใช่
ใช่
กำลังจะไปญี่ปุ่นอะไรช่วงเนี้ยโหลด Google Translate มาแล้วก็มันจะมี option ให้ดาวน์โหลดแบบออฟไลน์เป็น
อืม
ครับ
แพ็คมาเก็บไว้ในมือถือก่อน
ก็คือโหลดเก็บไว้ก่อน
ใช่ไปถึงจริงๆก็ใช้ได้เลย
เตรียมตัวก่อนไป
ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับจะมีฟีเจอร์นี้ให้กับภาษาอื่นๆหรือเปล่า
อืม
ประเทศที่ผมอยากให้มีมากเลยครับจีน
แต่จีนตอนนี้ยังใช้ไม่ได้
นี่ยอมแพ้เลยจริงไปแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ไปแล้วจริงๆแล้ว Google โดนบล็อกด้วย
ไปที่นู่นก็กูก็โดนบล็อกเหมือนกันแต่จริงๆเป็นประเทศที่แบบอยากให้แปลมากอ่ะแบบไม่รู้เรื่องจริงๆคือขอช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย
อาจจะต้องใช้ บริษัทเทคโนโลยีไหนเดี๋ยวคงมีมานะครับให้เราแปลภาษาจีนกันได้บ้างนะครับนี่คือ
นะครับ
DigiLife Update ครับพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามี gadget เจ๋งๆมารีวิวให้ชมกันครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้เรามี gadget เจ๋งๆ มารีวิวให้ชมกันครับ นี่คือช่วง DigiLife Gadget Gadget วันนี้นะครับผมมีกล้องมารีวิวให้ชมกัน
อีกแล้วเหรอเรารู้สึกเรามีกล้องกันเยอะเหลือเกินนะ
เยอะมากนะครับ แต่ปกติถ้าเกิดพูดถึงกล้องเราจะนึกถึงกล้องตัวใหญ่กันนิดนึงนะครับอาจจะเป็น
ครับ
mirrorless อะไรอย่างนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยกล้องที่ผมมารีวิวเนี่ยตัวเล็กแค่นี้เอง นี่หมุนให้ดู
เล็กมาก
เล็กเท่าฝ่ามือไอซ์ปะคะ
เล็กมาก ใช่เล็กกว่าอีก
อุ้ยเล็กกว่าฝ่ามือไอซ์อีก
เล็กกว่าอีก เรียกว่าขนาดนี้ พกพาแบบสะดวกมากๆแน่ๆ
เฮ้ยผมรู้แล้วนี่คือกล้อง action camera เหมือน GoPro ใช่ไหม
คล้ายๆ GoPro ใช่ไหมรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเล็กๆ
มันก็ action camera เลยแหละ
เหมือน GoPro อะไรเงี้ยนะครับแต่มันเจ๋งกว่านั้นอีก
ยังไงฮะ
นี่นะครับวิธีการถ่ายของมันเนี่ยก็คือตรงนี้มีฝาปิดเลนส์อยู่เราก็แค่เลื่อนลงมาครับ
ครับ
ก็เจอกล้องข้างบนมีปุ่มชัตเตอร์ อยากถ่ายก็กดถ่ายเลย
แชะ
นี่กดถ่ายแชะ
แชะแชะอะไรเงี้ย
กดถ่ายแชะได้เลยนะครับจริงๆแล้วตัวมันเองอ่ะมีปุ่มแค่นี้เอง
ค่ะ
คือมีเลื่อนฝาเลนส์ลงมาได้ แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์ข้างบน
อืม
ด้านหลังครับ มีหน้าจอเล็กๆ มีหน้าจอเล็กๆ หน้าจอนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหน้าจอขาวดำลองดูสิ
ใช่ใช่เป็นขาวดำ
คือเป็นสีขาวดำ
เป็นขาวดำแบบความละเอียดไม่เยอะด้วย แต่ว่ามันมีเอาไว้เล็งว่า
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับว่าถ้าเกิด จะส่องหน้าเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าหน้าเราอยู่ในเฟรมครบไหม
ค่ะ
ครับ
มันจะดีกว่ากล้อง
อ๋อ
GoPro รุ่นที่มันไม่มีจอตรงที่เราเล็งไม่ได้เลยบางทีถ่ายมันก็เบี้ยว
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น
ค่ะ
GoPro รุ่นที่เล็กๆอีกเนี้ยก็จะเป็น session
อืม
ใช่ครับซึ่งมันไม่มีจอ
Hero Session ซึ่ง ก็เราไม่รู้ว่ามันไปเขียนจะถ่ายยังไง
ค่ะ
แล้วบางทีเราเล็งขึ้นมาต่อหน้าแล้วเนี่ยมันก็ยังเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา
อ่ะ
แต่อันนี้เราเห็นเลยครับว่า ภาพที่ได้จริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน คืออย่างน้อยเราก็เล็งหน้าคนได้
อืม
แม้ว่าความละเอียดมันจะน้อยก็ตามตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะฮะ
แต่ก็ประหยัดแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ
ครับ
ด้านล่างตรงนี้มีช่องเสียบ SD card ก็คือเรียกว่ามันก็เป็นกล้องดิจิตอลตัวหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มีแบตในตัว
มีแบตในตัว แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะพิเศษอะไรที่จะเอามารีวิวใช่ไหมฮะ
มันก็กล้องธรรมดาคุณใครๆก็มี
ใช่ใช่ใช่กล้องแบบนี้ก็เคยเห็น
ใช่ไหมฮะ แต่ความจริงแล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเลื่อนลงฝาปิดเลนส์ลงมาจนสุดครับ
ครับ
สิ่งที่โผล่ออกมาตรงนี้ มันจะเป็นพอร์ต Lightning
อ่าฮะ
เหมือนกับที่เราเสียบเข้าท้าย iPhone นะครับ
เอาพอโอเคเริ่มเห็นภาพว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงได้แล้วมากขึ้นแล้ว
อ๋อ
ประโยชน์ของมันก็คือแทนที่เราจะต้อง
ชาร์จแบต เป็นชาร์จแบตใช่ไหมเป็นแบตเตอรี่ power bank อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้ใช้ชาร์จแบตด้วย ไม่ใช่ด้วย
มันต้องเพิ่มประสิทธิภาพกล้องของ iPhone แน่เลย
แทนที่เราจะต้องถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะโหลดยังไงโหลดแบบ
ค่ะ
wireless เข้ามาหรือเปล่า
ครับ อ่ะฮะ
พอมันมีพอร์ตตรงนี้ปุ๊บเราก็เสียบเข้าท้าย iPhone อย่างนี้ครับ
ปั๊บ
ปึ๊ก
เกิดอะไรขึ้นครับ
ภาพที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันจะเป็นตัว iPhone เนี่ยใช้แทน Viewfinder ได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
นี่แล้วมันหมุนองศาได้ด้วย
เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะฟรี
ใช่ครับนี่มันหมุนองศาได้ด้วย
อันนี้ดูเริ่มมีประโยชน์มากขึ้นแล้วดูเริ่มมีประโยชน์แล้วขึ้นแล้ว
เริ่มมีประโยชน์มากขึ้น ต่อไปเวลาเราจะถ่ายรูปเนี่ยเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เล็งอย่างนี้
แชะ
พอถ่ายรูปออกมาเสร็จนะครับรูปที่เรากดถ่ายถ้าเกิดเสียบท้าย iPhone อยู่
ค่ะ
มันจะไปอยู่ใน Camera Roll ของ iPhone โดยอัตโนมัติ
ว้าว
อัตโนมัติเลย
เอออันนี้ดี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 อันนี้ดีคือไม่ต้องต่อ Wi-Fi อะไรละ
ไม่ต้องต่อ Wi-Fi เลยนะครับเนี่ยครับภาพที่ถ่ายได้ออกมา ตัวกล้องตัวนี้นะครับ DxO1 เนี่ยความละเอียด 20 ล้านพิกเซล f
โอ้โ
เฮ้ย
1.8 หลัง
ฮ
โอเคดี
ละลายเละเทะเลย
อ่าน่าสนใจละ
เรียกว่ายิ่งดีกว่ากล้องแบบ mirrorless อีก กล้อง mirrorless ซื้อมาเนี่ยเลนส์ kit ที่ติดมา f 3.5 f
ค่ะ
5.6 นะครับ
อืม
กว่าจะไปหาเลนส์ f 1.8 มาได้ต้องไปเสียเงินซื้ออีกเพิ่มเติมมากมาย
อืม
และอันนี้ซูมได้ไหม
ซูมไม่ได้
อ๋ออันนี้อัน
ความfix
อ๋อเป็น fix 1จุด
ที่ 30.5 มิล
ที่3.5 3.5
แล้วเราซูมจากกล้องของ iPhone ได้ไหมคะ
จริงๆมันสามารถซูมดิจิตอลได้ คือหมายความว่าถ้าเกิดเราสมมติเราอยากจะกดถ่าย
ค่ะ
นะครับ อยากจะกดถ่ายจริงๆ เราก็สามารถใช้นิ้วซูมเข้าไปได้
ซึ่งเป็นอันนี้เป็นดิจิตอลซูม
แต่ว่ามันเป็นการซูมแบบมันเป็นการซูมแบบดิจิตอล
อ๋อ
อ่าฮะ
มันไม่ได้ซูมแบบไอตัว optical ของมัน
ค่ะ
อ่า
นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ดีตรงที่ว่ามันพกง่าย แล้วก็ได้กล้องที่มีคุณภาพดีขึ้น ถ่ายออกมาสวยงาม portrait นี่
ผมรู้แล้วอันเนี้ยเหมาะมากกับนักข่าวที่แบบว่าอยากจะได้ภาพที่
คุณภาพสูงหน่อย
สูงกว่าโทรศัพท์มือถือ
อืม
มีโหมดถ่ายภาพนิ่ง
ค่ะ
อืม
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ถ่ายวิดีโอได้ด้วย แล้วก็มีโหมดที่จะสามารถปรับเป็น manual ได้
ซึ่งอันนี้ไม่ต้องลงแอป
อืม
ไม่ อันนี้จะต้องใช้แอปของมันเท่านั้น ชื่อแอป DxO1
อ๋อคือต้องใช้แอปแล้วก็เปิดแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปปึ๊กอ่าฮะ
ใช่ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราลงแอปไว้แล้ว ผมเอาให้ดูนะครับ
ค่ะ
สมมติเราลงแอปไว้แล้ว นี่ถอดออกก็ง่ายนะครับ สมมติลงแอปไว้แล้วใน iPhone ปกติอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเสียบตัวนี้เข้าไปเมื่อไหร่ มันจะเข้าแอปโดยอัตโนมัติทันที
ทำงานทันที
อืม
สะดวกตรงนี้สะดวก
สามารถใช้งานได้เลยทันทีสะดวก
ว้าว
ไม่ต้องยุ่งยากต่อติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้มันวุ่นวาย
ใช่ ใช่ ได้ทั้งภาพนิ่ง ได้ทั้งวิดีโอคุณภาพสูง ได้ทั้งโหมด auto โหมด manual ปรับ ISO ปรับ speed shutter ปรับอะไรได้อย่างละเอียดยิบ
อืม
แบตเตอรี่อึดไหม
พอสมควรเท่าที่ลองใช้
คือเอาไปใช้วันหนึ่งอ่ะน่าจะเหลือๆ
ใช่ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้อีก ถ้าเกิดเสียบท้าย iPhone อย่างเงี้ยแล้วมันชาร์จไปในตัวด้วย
ค่ะ
อ่า
แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ใช้ไฟจาก iPhone คือเราจะต้องเสียบชาร์จต่างหากด้วย
อืม
ครับ
หัวไมโคร USB ต่างหาก
อืมดูเหมือนสเปคแรงขนาดนี้ราคาจะแรงตามไหมคะ
ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน
คือ
ตัวนี้เนี่ย
โดดเด่นเนี่ยคือปัญหาของรายการเราครับคือเราเอาของแรงๆมารายการ
คือ ปัญหาของ gadget ทุกวันนี้ก็คือมันก็ราคาค่อนข้างสูงนะถ้าเกิดเราไล่ตามซื้อทุกตัวก็แบบก็ค่อนข้างโหดร้ายอยู่เหมือนกัน
ครับ
อืม
DxO1 ตัวนี้ตัวกล้องอย่างเดียวเนี่ยราคาอยู่ที่ 480 เหรียญสหรัฐ
อืม
คูณละประมาณ 17,000 17,000 ตัวมันเองนะครับตัวนี้
อืม
แต่จริง ๆ แล้วตัวมันเนี่ยมันก็มาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายอย่างที่เห็น
ใช่
แล้ว
อืม
ครับ
มันก็ขาย accessory แยกด้วย
โอ้มีอีกเหรอ
มี accessory ที่สามารถ ใส่ฟิลเตอร์เลนส์ตัวเนี้ยเพื่อเปลี่ยนเป็นเลนส์
ค่ะ
macro เปลี่ยนเป็นเลนส์ wide
โอ้ยหมด
อ๋อ
มี accessory ที่สามารถใส่ตัวนี้เป็น
อีกเยอะ
กล้องกันน้ำได้ทั้งตัวเอาลงไปดำน้ำได้
ก็
ไม่ได้ดำพร้อม iPhone นะ <laughs> ก็หมายความว่าตัวเนี้ยมันก็ใส่แบบเป็น housing แล้วก็เราก็ลงไปดำน้ำ
มี housing ให้อ่ะ
อืมอืมอืม
ถ่ายเสร็จแล้วเราก็มาเสียบกับ
ค่ะ
iPhone เพื่อโหลดรูปเข้าไปได้
ก็เอางี้แล้วกันครับตอนนี้เนี่ยใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เนอะ
ที่ DxO1
ใช่ครับ
ก็คือเราลองไป search ชื่อตัวนี้ DxO1 ถ้าจาก
อืม
store เขาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ส่งต่างประเทศ แต่ก็จะมีเว็บที่ส่งรุ่นเนี้ยต่างประเทศด้วยอย่างเช่น
ค่ะ
Amazon เลยพวกเนี้ย
ไปหาดู
ก็รับส่งได้นะครับตัวนี้ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มขายในสหรัฐอเมริกาแล้วเพิ่งเริ่ม
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะขยายไปตลาดอื่นๆในอนาคตต่อไปพอดีตัวนี้
อืม
สัปดาห์ที่แล้วผมไปอเมริกาผมก็เลยแบบเฮ้ยสั่งมาลองเล่นดูเพราะว่าเพิ่งเห็นว่าเป็นตัวใหม่
ครับพวกเราก็หมดเงินกับพวกนี้แหละฮะ
เยอะมากนะครับนี่คือ DigiLife Gadget นะครับเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดาวน์โหลดแอปพร้อมกันครับ
ครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับเดี๋ยวเราแนะนำแอปแล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันนี่คือช่วง App Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัส วันนี้นะครับแอปโฟกัสขอเสนอแพ็กเกมตั้งแต่เล่นง่ายๆเล่นยากๆจนถึงบรมยาก <laughs> นะครับ แอปแรกนะครับแอปชื่อ Warframe นั่นเองนะครับเป็นเกมการแบบว่าแข่งขันระหว่างเรากับเพื่อนที่อยู่ ตรงไหนของโลกก็ไม่รู้แหละ
ครับ
นะครับคือเล่นคนเดียวไม่ได้อะมันต้องเล่นแข่งกับเพื่อนที่แบบว่าอยู่ทางเซิร์ฟเวอร์นะครับเกมนี้เป็นเหมือนการแบบแบ่งคนเป็นสองฝั่งนั่นเองจะต้องผัดไม่ใช่ผัดกันอะต้องแบบว่าแย่งชิงจังหวะกันในการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งใครตายก่อนจบเกม แล้วเราก็ต้องแบบว่าวางแผนว่าเราจะเรียก คนมาช่วย support เราอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นเกมที่แบบว่าต้องแบบ action แบบว่า real time ก็คือต้องคำนวณว่าเราจะย้ายตัวเราเนี่ยไปอยู่ไหนไปหลบบังเกอร์แล้วก็โจมตีฝั่งตรงข้ามไม่ได้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีแบบว่ามีเอาบาซูก้ามายิงเรายกคนแบบว่าปาระเบิดมายิงเราอะไรก็ว่าไป
มีหลายรูปแบบมา
อืม
ก็เรียกว่าแบบว่าสนุกครับตอนแรกเล่นก็แบบว่าคิดว่าคงมาเล่นในแอปโฟกัสเฉยๆเล่นไปเล่นมาปรากฏเล่นกัน4 ชั่วโมง
ติด
น่
หมดเงินไป 3-4 พัน
เลย โอ้โฮ
คือซื้อ item แบบไม่ยอมไม่ได้คือรู้สึกแบบว่าเขาเก่งกับเราเราก็ต้อง
นี่ อันนี้เป็นสายเปย์ที่แท้จริง
สายเปย์สายเปย์สู้นะครับมาโหลดก็ได้นะครับ Warframe คือเกมมาโหลดฟรีแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสายเปย์ผมก็ไม่ห้ามอะไรนะครับ
ตะกี้ค่ะของพี่แก่นะคะ เป็นเกมที่ต้องเล่นด้วยกันกับเพื่อนทั่วทั้งโลกแต่ของไอซ์ค่ะ
ครับ
เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนด้วยกันเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันก็สามารถเล่นได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว ชื่อเกมว่าตัวนาคท้าดวลค่ะ แล้วก็ชื่อไทยๆแบบนี้ก็ต้องเป็นของนักพัฒนาไทยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นเกมแนวแบบ head to head อย่างที่บอกตัวนาคท้าดวลก็คือว่าต้องเอามือถือเนี่ยเครื่องเดียวกันเนี่ยแล้วจับกับเพื่อนคนละฝั่งอย่างนี้
อืม อ่า อย่างนี้ ก็คือเครื่องเดียวแล้วเราก็เล่นกันอย่างเงี้ยเล่นกันสองคน
ใช่แล้วค่ะ โดยจะมีเกมให้เลือกประมาณ 10 เกมหลากหลายแบบเลย จะเป็นเกมแบบแนวชิงไหวชิงพริบแนวแบบสายตาความเร็วอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเกมแบบปาระเบิด ก็คือปัดระเบิดไปให้เพื่อน
อืม
ใครปัด
อ่
แกล้งกัน
ได้เร็วที่สุดก็ชนะอะไรแบบนี้นะคะ
า
ก็เป็นเกมสนุกๆ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ฟรีผ่านทางระบบ
อืม
iOS แล้วก็ Android ค่ะ ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดเพื่อสนับสนุนนักพัฒนาไทยด้วยอีกทางค่ะ
แล้วถ้าเกิดชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Duel Otter นั่นเองนะครับ
ใช่
อืม
จริงๆเกมพวกนี้นะเราชอบพูดบอกว่าเกมสร้างสัมพันธไมตรีสร้างมิตรภาพใช่ไหมเล่นทุกครั้งก็ทำลายมิตรภาพทุกครั้งเลย
<laughs>
เกมพวกเนี้ยไม่เคยพ้นหรอกจริงๆ
ต้องชนะเพื่อนให้ได้อะไรแบบนี้
มาถึงแอป of the Week นะครับหรือว่าแอปประจำสัปดาห์นี้ก็ยกให้เกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันมาจากเกม Flappy Bird เป็นเก
เกมบรมยากนั่นเหรอ
ม
จำได้
ยากมากๆนะครับแล้วก็หลายๆคนก็รู้สึกว่าท้าทายมากเหลือเกินตอนนี้นักพัฒนาคนเดิมเนี่ยเขาออก
ตอนนั้นติดมาก
เกมใหม่มานะครับชื่อเกม Ninja Spinki Challenges ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมนินจาตัวเราจะเป็นนินจาแล้วเราต้องคอยหลบสิ่งกีดขวางก็จะคุ้นคุ้นเหมือน Flappy Bird นะเราเป็น
ค่ะ
ใช่
นกแล้วก็ต้องคอยหลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้เป็นนินจาแล้วก็สิ่งกีดขวางของเขาเนี่ยก็จะมาในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบอลโยนมาหลายๆลูกพร้อมกันแล้วเราเป็นนินจาตัวเล็กๆก็ต้องคอยหลบในจอครับหลบเร็วๆหรือมีแมวตัวใหญ่ๆมาคอยไล่เราอะไรเงี้ยหรือมีตัวที่จะมาคอยยิงเราแล้วก็จะต้องคอยหลบให้ได้ในจอ
หลบแมววิ่ง ครับ
นะครับ
อ๋อ
ฟังดูเหมือนง่าย
เล่นจริงยาก
ยากมาก
ยากมากเขาบอกเลยคือเล่นไปแล้วแล้วแบบโอ๊ย Flappy Bird ว่ายากอะไรนี่มันยากกว่าอีก
เล่นแล้วปวดหัวเลย
แล้วมันจะหงุดหงิดด้วยใช่
<laughs> เล่นแล้วหงุดหงิดอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าสนุกแล้วก็ฆ่าเวลาได้เยอะนะครับใครที่สนใจหรือว่าลองแบบเหมือนกับมีกลิ่นอายของความชื่นชอบ Flappy Bird มาก่อนว่าเกมแบบนี้กวนดีนะครับลองโหลดตัวนี้มาดูผมว่า
แต่ผมชอบกับ Flappy Bird นะเพราะ Flappy Bird เนี่ยมาเล่นแบบอย่างเดียวคือกระโดดกระโดดกระโดดใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบว่า
อันนี้เริ่มหลากหลายขึ้น
มันมีความหลากหลายมากขึ้นแต่ความหลากหลายนี่มาพร้อมกับความกวนและความ จะให้เล่นอย่างนี้จริงๆเหรอ
อ่ะก็ไปดาวน์โหลดกันดาวน์โหลดฟรีนะครับชื่อ Ninja Spinki Challenges ครับก่อนจบวันนี้นะครับก็มีกิจกรรม
อืม
สัปดาห์หน้าที่จะถึงก็คือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 9 ถึง
ใช่
12 กุมภาพันธ์เริ่มขึ้นแล้วนะครับมหกรรมมือถือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ครับ
ครั้งแรกของปีนี้นะครับ Thailand Mobile Expo 2017 นะครับก็เรียกว่าร้อนแรงรับต้นปี
ค่ะ
มีมือถือรุ่นใหม่จะมา จำหน่ายในงานมากมายนะครับ
ใช่
เริ่มจาก Samsung มี Samsung Galaxy A ที่อัปเดตทั้งไลน์เลยในปี 2017 ตอนนี้มือถือรุ่นเล็กของ Samsung เนี่ย Galaxy A สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้แล้ว
ค่ะ
ว้าว
มาขายในงานนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มากมายเลยนะครับ มี Huawei Mate 9 Mate 9 Pro ขายแล้วแล้วก็มี
อืม ค่ะ
Mate 9 Pro Porsche Design
โอ
มาหมด
นะครับ
้
อะเอามาทั้งหน้าตักอะ
มาหมดในงานนี้นะครับแล้วก็ค่ายอื่นก็มาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Moto M
โอ้ย
Lenovo นั่นเองนะครับ แล้วก็มี ASUS นะครับ มีโอ้โหเรียกว่าทุกยี่ห้อมาถล่มทลายขายกันในงานนี้
คือต้องบอกว่ามันเป็นงานขายมือถือใหญ่ครั้งแรกของปีนะครับ
ครับ
ใช่
เรียกว่าอัดอั้นกันมานานแล้วบอกว่าอ่ะเนี่ยไตรมาสแรกลุยเลย
ลุยกันเลย
นะครับ
นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อมือถือ ทำท่าแบบว่ามือถือจะเปลี่ยนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยครับ ไปรอดูในงาน
ค่ะ กำเงินมาซื้อในงานนี้ได้เลย
ใช่ครับ 9 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แน่นอนเรารู้จักงานนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าโปรโมชั่นดีที่สุดในประเทศ
ถูกค่ะมีของแถมอีก
กำเงินไปซื้อใช่
และจะดีที่สุดคื
ซื้ออันนี้เอาไปแถมอันนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
อวันสุดท้ายตอน 6 โมงเย็น
ตอนก่อนจะเลิกงาน
นะครับ
ช่วงเลหลัง
ไม่ค่อยมีใครอยากยกของกลับเท่าไหร่
ช่วง นะครับไปดูตอนนั้นแหละครับ
มีอะไรเท่าไหร่เหลือก็มาเทกันตรงนั้นนะครับ ผมเคยซื้อสายชาร์จ USB
นะฮะ
สายชาร์จเนี่ยสายชาร์จ iPhone เนี่ย
ดีๆเนี่ย
นะครับ39 บาทหลังงาน
ปล่อยทิ้งกันเลย
ใกล้ๆจะจบงานแล้ว 39 บาท
ไอก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
นะครับ
โอ้โหแบบขายกันแบบถล่มทลายจริงๆนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับพฤหัสบดีนี้นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่คือรายการ DigiLife ของสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ ทาง Twitter @digilifetv ครับ
facebook.com/digilifetv แล้วก็ดูรายการย้อนหลังครับ youtube.com/digilifetv ครับ
เรากลับมาพบกันแบบนี้นะครับในรายการ DigiLife ครับให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่าย ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรง ที่นี่ช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ